สวัสดีค่ะ ไปตลาดนัดในหมู่บ้านมาเด้อค่ะ ตลาดนัดวันศุกร์ ไปได้อันนี้มา เทให้เบิ่งค่ะ เป็นเนื้องัวค่ะ แต่ว่าเป็นพวกเนื้อติดเอ็นติดมัน สองจิตสองใจว่าจะเอามาต้มเปื่อยๆ ซดน้ำเนาะค่ะ ตุ๋นเปื่อยๆ หรือว่าสิมาเฮ็ดแห้งแดดเดียวดีน้อ เนื้อก็สิเป็นติดเอ็นติดมัน เป็นเนื้อรวมเนื้อเศษจั่งซี้เด้อค่ะ ราคาก็บ่แพงดอก แต่ว่าข้อยนี่เป็นคนมักกินเนื้อแบบนี้เด้อค่ะ ข้อยว่ามันได้รสชาติ ได้แบบรสสัมผัสแบบมีเอ็นมีมัน มันแซ่บเนาะ บัดนี้อีหล่าใหญ่ก็ว่าอยากกินเป็นเนื้อทอด ถ้าเป็นจั่งซี้เอาไปทอดสดๆ จะบ่ได้เด้อค่ะ เพิ่นจะเหนียวจะหยาบแฮง ก็เลยตัดสินใจเดี๋ยวจะไปตากซะก่อน เฮ็ดเป็นเนื้อแดดเดียวเนาะค่ะ ตากจักแดดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาหั่นเฮ็ดเนื้อแดดเดียวกันค่ะ ก็สิหั่นเป็นชิ้นประมาณจั่งซี้เด้อค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ ติดมันก้อนใหญ่ๆ อุ้ย งามเนาะ ย่างก็สิแซ่บอยู่ แต่ว่าเพิ่นจะออกเหนียวแหน่เด้อค่ะ มันเฮาตากก็จะเอามาทอด มันจั่งสินิ่มแหน่จักหน่อยค่ะ เนื้อที่หั่นเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ เป็นเส้นแบบนี้แล้วเราจะมาหมักกันเด้อค่ะ หมักแล้วก็จะเอาไปตากเนาะ บ่รู้ว่ามื้อนี้สิมีแดดให้ตากบ่เด้อ หมักเนื้อกันเลยค่ะ กะเนื้อน้ำหนัก 1 กิโลเด้อค่ะ ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ผงชูรสครึ่งช้อนโต๊ะ บ่ใส่ก็ได้เด้อค่ะ แล้วแต่มัก ตัวนี้ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความนัว ผงรสดีค่ะ นิดหน่อย แล้วก็สูตรข่อยใส่น้ำปลานำค่ะ นิดนึงค่ะ กะเอา หมักให้เข้ากันเด้อค่ะ วันนี้คลุกเคล้าให้เข้ากัน ไผมีเวลาก็หมักค้างไว้จักคืนหนึ่งในตู้เย็นก็ได้เนาะ แต่ว่าข่อยหมักแล้วข่อยก็ปรุงแล้วข่อยก็สิเอาไปตากเลยค่ะ เอามือเพียวๆ หน่อยเด้อค่ะ ล้างมือเรียบร้อยแล้ว หมักทื่นมาโลด เฮ็ดขายก็ใส่ถุงมือแหน่เด้อล่ะ จั่งเป็นตาเบิ่ง อันนี้เฮ็ดกินค่ะ เฮ็ดกินก็บ่เป็นหยังดอก
ลูกโอเค
ลูกโอเค ลูกยืนกับๆ อยู่นี่ ลูกว่าเอามือแม่ย่องโลด รสมือแม่โดยแท้ทรู
แม่สะอาดอยู่แล้ว
จ้า แม่สะอาดอยู่แล้วเพิ่นว่า เฮ็ดให้ลูกกิน เฮ็ดให้คนในเฮือนกิน ว่าเดี๋ยวเราก็ตากแล้วเราก็สิมาทอดอีกเทื่ออยู่เด้อค่ะ สิได้ผ่านความร้อนอยู่ หมักให้เข้ากัน ไผมีเวลาคือจั่งบอกค่ะ หมักค้างคืนไว้ในตู้เย็นจักคืนหนึ่ง เพิ่นสิเข้าน้ำเข้าเนื้อดีเด้อค่ะ แบบนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวเราเรียงใส่ถาดไปตากเลยเนาะค่ะ มื้อนี้แฮ่งบ่ค่อยมีแดดอยู่ จักสิแห้งบ่ เนื้อก็สิประมาณนี้เด้อค่ะ อาจจะว่ามองเบิ่งว่าเนื้อบ่ค่อยงามแหน่ เป็นเนื้อเศษเนื้อรวมติดเอ็นติดมันเนาะค่ะ เฮามาตากเฮ็ดแห้งนี่ก็สิทอดแล้วก็สิแซ่บเด้อค่ะ ก็สิเรียงใส่อีกถาดหนึ่งเด้อค่ะ ได้สองถาดเด้อค่ะ แล้วเราไปตากกันค่ะบัดนี้ เสิเอามาตากเทิงหลังคาแม่ย่า มาตากเนื้อไปนี่เด้อย่า แมวสิมายองบ่ล่ะ โอ้ย แดดแหม ย้านแต่ฝนตกแล้วเนาะ ถาดที่สอง สองถาด ใหญ่ห่างๆ จั่งแห้งเร็ว ไล่แมวให้หนูแหน่เด้อย่า เบิ่งเบิ่ง แมวหรือมดแล้วสิมายอง เอาเบิ่งแดดสิมีบ่ เบิ่งแดด โอ้ย แดดซะมาอ่อนแอแท้ พี่น้อง สิแห้งบ่น้อ เอา จั่งมาค่อยพลิกเอา ตากไว้นี่จักแดดหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดน้ำจิ้มถ่าเนาะค่ะ น้ำจิ้มแจ่ว อันนี้ก็เป็นน้ำบักขามเปียกเด้อค่ะ คั้นเอาแต่น้ำ เอาลงในหม้อเลย แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่ลงไปจักช้อนหนึ่ง แล้วสิคนละลายให้เข้ากัน แล้วเอาขึ้นตั้งไฟเด้อค่ะ ให้เพิ่นเดือดค่ะ เอา ก่อนตั้งไฟ ใส่เกลือลงไปจักช้อนหนึ่งนะคะ จักช้อนชาหนึ่ง ใส่เกลือลงไปจักช้อนชาหนึ่ง บัดนี้ก็เอาขึ้นตั้งไฟให้เดือดเด้อค่ะ เอาขึ้นตั้งไฟแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปจักหน่อยเด้อค่ะ น้ำตาลกับน้ำมะขามเปียกกับเกลือที่เราใส่ละลายลงไป ตั้งให้เดือดเลยค่ะ เดือดแบบนี้เราก็ปิดแก๊สได้เลยเด้อค่ะ บัดนี้ก็มาตั้งพักไว้ให้เพิ่นเย็นซะก่อนเด้อค่ะ อย่าฟ้าวปรุงเด้อค่ะ ให้เพิ่นเย็นโตลงซะก่อน จั่งเรามาปรุงใส่พริกใส่ข้าวคั่วเนาะค่ะ เพิ่นก็เย็นโตลงแล้วเด้อค่ะ บัดนี้เราก็สิมาปรุงเนาะค่ะ ใส่บักพริกเนาะ พริกป่น แล้วแต่มักเลยเด้อค่ะ มักเผ็ดก็ใส่หลาย นี่ใส่ไปประมาณ 3 ช้อนชา ข้าวคั่วค่ะข้าวคั่วใส่บ่หลายเด้อค่ะ2-3ช้อนชานี่แหละค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นก็อืดขึ้นเด้อค่ะ ค่อยทยอยใส่ก็ได้ อันนี้ก็ปรุงน้ำมะขามน้ำตาลเกลือลงไปแล้วเด้อค่ะชิมให้พอดีออกรสหวานนำค่ะ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ชิมเบิ่งแล้วเปรี้ยวบ่ได้คักบีบมะนาวลงไปค่ะ เป็นน้ำจิ้มแจ่วเราเด้อค่ะนี่ จะเป็นน้ำจิ้มแจ่ว สิบ่เฮ็ดเผ็ดหลายค่ะเด็กน้อยสิกินนำบ่ได้ ต้นหอมผักชีใส่ลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วแจ่วเรา นึ่งข้าวไว้บัดนี้ค่ะ ค้างหม้อข้าวไว้ถ้ากินกับทอดเนื้อแซ่บๆเนาะนึ่งข้าวไว้เบิ่ง สิมา กับเนื้อ แดดก็บ่มีโอ้ย แมงวันแมงวันแมงวันจ้ะ แล้วสิมากลับ แล้วก็สิตากต่อจักหน่อยหนึ่ง
เนี่ยมันโอ้
บ่มีผ้าขาวบ่มีผ้าแยงปกบ่จ้ะ
บ่
ปีนกลับด้าน น่าจะบ่ได้พอแดดดอกค่ะ อีหล่าเพิ่นก็อยากกินแล้วว่าซั่น เดี๋ยวสิได้ไปทอดให้เพิ่น กินโลดล่ะ อ่ะกลับด้านแล้วสิไปตากใหม่ แดดบ่มีมื้อนี้ ตากถึกมื้อคักมื้อบ่มีแดดโอ้ย อ่ะ ตากต่ออีกจักชั่วโมงหนึ่งก่อน อีกชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวเอาไปทอดให้คนอ้วน <laughs> ให้อีหล่า เดี๋ยวเรามาเบิ่งต่อคลิปหน้าเด้อค่ะว่าเนื้อที่เราตากนี่มันสิเป็นเนื้อแห้งบ่ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อคลิปหน้า มากินเนื้อทอดกับแจ่วแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะที่รับชมการเฮ็ดเนื้อแห้งเฮ็ดแจ่วนำกันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะอย่าลืมตามต่อ EP หน้าเด้อค่ะ